สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องแม่โจ้ Channel จะพามาตำบักแตงเด้อจ้า ตำบักแตงแซ่บๆพี่น้องแบบบ้านๆเฮาเด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะ แตงบ้านๆเฮาเนาะค่ะกินกับอ่า ผักก็จะมีอันนี้เด้อจ้าเด้อ เป็นผักกระเฉดหรือผักกระถินบ้านเฮาเนาะจ้ะผักสลัด แล้วก็เป็นมะเขือแล้วก็อ่า เป็นหมูยออุบลจ้ะเป็นของฝากจากอ่า อ่าคุณสามีเนาะค่ะเนาะสาอ่าของฝากจากอุบลเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะกินกับอันนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ กินกับอันไข่ปิ้งเนาะจ้ะกับ ปิ้งไก่ กับอันปิ้งหมูเด้อจ้ะพี่น้องจ้า โอเคค่ะเฮามาตำกันเลยจ้า ใส่กระเทียมกับ พริกกระเทียมเด้อพี่น้องลงไปค่ะตำเฮา ใส่ผงชูรสไปหน่อยค่ะให้ตำง่ายๆเนาะ เป็นน้ำตาลปี๊บพี่น้องจ้า น้ำตาลปี๊บจ้า อันนี้ก่อนเนาะค่ะ จะละลายเนาะพี่น้องเนาะ ละลายเสร็จแล้วก็เป็นน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าจ้า น้ำปลา นิดหน่อยค่ะปลาแดกเข้มอยู่แล้วเนาะ ก็เป็นน้ำมะขามเปียกจ้า ตำแตงต้องน้ำมะขามเปียกด้วยเนาะพี่น้องคะถือกันค่ะ อันนี้แม่โจ้แช่เองเนาะค่ะเนาะน้ำมะขามเปียกเด้อจ้าเด้อจากบ้านเฮา แล้วก็เรามาเติมขาดบ่ได้เด้อค่ะ ผงชูรสจ้าพี่น้องจ้า เอาที่เฮามักโลดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องบ่มีผิดมีถูกเด้อ แล้วเราก็จะมาใส่ มะนาวจ้า อันนี้มะนาวปลูกเองจ้ะหน้าบ้านน้ำหลายๆพี่น้อง เป็นไอ้มะนาวแป้นจ้ะ ซื้อต้นพันธุ์มาแต่มอเกษตรอันงานเกษตร มหาลัยเกษตรอ่าวอุดมศรีราชาเนี่ยเนาะ หอมหอมพี่น้อง แล้วก็เราก็จะใส่มะเขือเทศเด้อพี่น้อง มะเขือเทศหน่อยค่ะ ใส่เยอะๆไปเลยมะเขือเทศสีดาก็มีเนาะจ้ะ มะเขือเทศน้อย มะเขือเทศสีดาจ้ะ ใส่เยอะๆไปเลยพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ้านนี้ชอบกินผักเนาะค่ะเนาะ สามี ชอบกินมะเขือเทศ มะเขือเทศจ้าพี่น้อง เข้ากันชิมเบิ่งก่อนเด้อจ้ะบ่พอหยังก็ จั่งใส่ เติมปลาแดกให้นัวโอเคจักหน่อย ใส่บักแตงกันจ้ะมาค่ะตำบักแตง แม่โจ้ล้างมือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ทำอาหารความสะอาดต้องมาก่อนนะคะ การปรุงรสก็ปรุงตามเราชอบเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะมักเปรี้ยวมักเค็มมักหวานก็ จัดไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ทำอาหารเป็นแบบทำกินง่ายๆบ่มีผิดมีถูกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แม่โจ้สิยั่วแล้วค่ะยั่วตำแตงแล้วค่ะ โอ้ยหอมพี่น้องหอมบักนาว หอมบักนาวหอมปลาแดกหอมปลาร้าค่ะ เด้อค่ะหิวข้าวบ่ กินตำบักแตงกับข้าวเหนียวกับปิ้งไก่นำแม่โจ้ค่ะบ๊ายบายหมูยออุบล แซ่บๆ เราจะชิมก่อนเด้อพี่น้องเราก็จั่งนี้เนาะค่ะเนาะ แม่โจ้จะทำการชิมก่อนนะครับ หอมน้ำบักขาม น้ำอ้วนตัวดีดีพี่น้องจ๋า โจ้ชิมก่อน อืม แซ่บกับพี่น้อง ให้พี่ตัวหน่อยชิมก่อน ตำแตงของเราแซ่บปะโอเค พี่ตัวหน่อยว่าผ่านค่ะ แซ่บๆ มาค่ะมาจัดจานพี่น้องจ๋า ว้าว ว้าวพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อ ตำแตงกับข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะทีนี้คลิปอ่าคลิปตำแตงเนาะจ้ะพี่น้องจ้าคลิปตำแตงกับข้าวเหนียวกับอ่าผักต่างๆเนาะจ้ะเป็นหมูยอของฝากจากอุบลค่ะแล้วก็กินกับปิ้งไก่แล้วก็อ่าเป็นไข่ปิ้งเนาะจ้ะพี่น้องไข่ปิ้งก็แซ่บค่ะหากินยากเด้อพี่น้องเด้อคลิปอาหารมื้อนี้แม่โจ้ก็พามาตำบักแตงแซ่บๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้ายั่วบ่คะหอมบ่คะหอมแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้องเอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินข้าวเด้อจ้าคลิปตำแตงข้าวเหนียวจ้าหมูยออุบลกับปิ้งไก่เนาะจ้ะเนาะค่ะคลิปนี้แม่โจ้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่โจ้ด้วยดีตลอดมาเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเฮ็ดตำบักแตงกินเนาะจ้ะพี่น้องจ้าตำบักแตงตำกินเองบ้านๆเฮาเนาะจ้ะพี่น้องค่ะตำบักแตงตำแซ่บๆจ้ากินกับปิ้งไก่กับข้าวเหนียวเด้อจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชมมาส่งกำลังใจให้แม่โจ้ Channel ด้วยดีตลอดมาเด้อค่ะเด้อฝากช่องน้อยๆเฮ็ดใหม่ๆของแม่โจ้ Channel ไว้นำแหน่เด้อพี่น้องค่ะอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อจ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะค่ะก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะคลิปตำบักแตงเนาะจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย